ก็ผมอาจารย์วินัยแก้วละมุนนะครับของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับในส่วนของงานที่เราทำร่วมกับสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับก็คือการที่ได้เข้าไปพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับในการที่จะใช้บริหารจัดการน้ำนะครับก็จะมีสองระดับเราผมพูดถึงสองระดับแล้วกันนะครับในเรื่องของการจัดการระดับท้องถิ่นหรือตำบลหรือพื้นที่เล็กๆอะไรเงี้ยครับโดยหน่วยหน่วยอบตนะครับก็มีงานที่เป็นระบบเป็นระบบฐานข้อมูลเทคโนโลยีสารสนเทศคือแหล่งน้ำอยู่ตรงไหนมีปริมาณน้ำเท่าไหร่มีขาดเท่าไหร่ท่วมเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอาไปบริหารจัดการน้ำรวมถึงการไปจัดการน้ำท่วมด้วยนะครับเช่นไปสร้างฝายสร้าง อะไรก็แล้วแต่ที่บริหารจัดการหรือทำตลิ่งทำอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ที่ท้องถิ่นเนี้ยเอาไปใช้ได้ท้องถิ่นที่ทำงานร่วมกับเรานะครับเรา ตรวจสอบกับพื้นที่จริงเนี่ยนะครับฝนวิภาที่มาล่าสุดเนี่ยนะครับอย่างอบต.บ่อสวงเนี่ยนะครับซึ่งทำงานร่วมกับเราสนับสนุนจากวชแล้วก็บปทเนี่ยนะครับปรากฏว่าหมู่ หมู่บ้านบางหมู่ที่ปกติถ้าท่วมถ้าฝนมาขนาดเนี้ยมันต้องท่วมแล้วแต่ว่าพอเราไปช่วยกันจัดการมีข้อมูลว่าวางแผนวิเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ยปรากฏว่าปีนี้วิภามาเนี่ยเขาสบายมากน้ำเยอะก็จริงแต่เขาจัดการได้แล้วมันก็ไม่ท่วมอะไรเงี้ยเขามีเวลาที่จะไปช่วยในเขตเทศบาลได้อีกอันนึงก็เป็นงานงานน้ำท่วมเทศบาลและท่วมเมืองนะได้เห็นตัวตัวโฟลตรงนี้นะครับก็คือทีมวิชาการเราก็ทำงานร่วมกับจังหวัดนะครับว่าอะไรก่อนที่ฝนจะมาเนี่ยนะครับเราก็ดูจากพยากรณ์จากฝนคาดการณ์จากดาวเทียมจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเพื่อจะมาพยากรณ์ว่าเออในอีกสามวันข้างหน้าหรือเจ็ดวันข้างหน้าเนี่ยฝนจะมาไหมมันจะได้เป็นข้อมูลนะครับสื่อสารกับจังหวัดนะสื่อสารกับประชาสัมพันธ์สื่อสารกับชลประทานแล้วเขาก็จะเอาข้อมูลเนี่ยไปแปลงเป็นเป็นข้อความอะไรเงี้ยที่จะสื่อสารไปกับประชาชนอะไรเงี้ยได้เนาะ step ต่อมาเนี่ยพอถ้าฝนเริ่มตกเริ่มอะไรเงี้ยเราก็จะคำนวณว่าเอ๊ะน้ำถ้าจะท่วมจังหวัดเนี่ยมันท่วมตรงไหนอย่างไรบ้างอะไรเงี้ยครับมันจะเท่าไหร่อย่างไรอะไรเงี้ยเราจะได้รู้ว่าอ๋อน้ำมันจะตรงไหนลึกจะได้เตรียมการหรือนะครับระดับความลึกเนี่ยนะครับว่ามันจะจะท่วมเนี่ยท่วมเท่าไหร่ยังไงตรงไหนลึกตรงไหนอะไรเงี้ยบนทางนี้มันก็เป็นข้อมูลที่จะประสานกับจังหวัดเนี่ยเอาไปเตรียมการได้นะครับแล้วแล้วถ้าจะล้นตลิ่งเนี่ยสมมติเนี่ยมันไหลลงมาจากทางเหนือลงมาเนี่ยนะครับมาที่ท่าวังผาจะไปที่น่านเนี่ยนะครับถ้ามันจะเกิดการล้นตลิ่งตรงไหนจะล้นเมื่อไหร่ ล้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับเขาจะได้เตรียมการแล้วว่าเตรียมการอพยพเตรียมการอะไรก็ตามแต่อะไรเงี้ยนะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยนะครับก็จากข้อมูลตรงนี้นะครับ ปีนี้เราเราเพิ่งเริ่มทำนะครับเราก็อยากได้โมเดลแบบคล้ายๆเชียงใหม่อะไรเงี้ยเชียงใหม่เขามีหลักวัดระดับน้ำใช่ไหมถ้าที่สถานีอ้างอิงเนี่ยมันสามเมตรมันจะท่วมไปถึงไหนอย่างไรนะนั่นเราก็กำลังที่จะพัฒนาไปสู่ความเป็นแบบนั้นนะครับเพื่อที่ในอนาคตเนี่ย พี่น้องอาจจะได้เตรียมการถูกนะครับว่าอย่างน่านเนี่ยสถานี เอ็น หนึ่ง เนี่ยสถานีพัฒนาสะพานพัฒนาภาคเหนือเนี่ยถ้าน้ำขึ้นสัก ห้าเมตรหกเมตรเจ็ดเมตรเขาต้องเตรียมอะไรหรือถ้าน้ำจะท่วมมันจะท่วมไปถึงที่ไหนอย่างไรบ้างอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นภาพรวมนะครับของงานที่สำนักงานการวิจัยแห่งชาติสนับสนุนให้เราดำเนินการนะครับตอนนี้เราก็ไปมีส่วนร่วมกับจังหวัดนะครับในการสนับสนุนภาควิชาการเพื่อไปเติมเต็มข้อมูลเพื่อ